ทุกคนทุกคนทุกคนมุมเดิมเลยนะครับเป็นอย่างนี้ทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านมุมเดิม นะเดี๋ยวไปดูกันนี่มาดู KFC KFC เดี๋ยวชวนแม่กิน KFC ก่อน นะมุมเดิมเข้าไป
ไม่มี แม่ดูที่พ่อ
เมื่อวานวันอะไร
เมื่อวานวันเกิดลูกอะดิ5 เมษา
อืม
แม่ก็เฝ้าลุงอยู่เนี่ย
เฟซอยู่เห็น
จะ อันนี้คือซื้อของมาให้เป็น
เฟซอยู่
KFC
ธรรมดามันต้องพ่อกับแม่ซื้อให้ป่ะเนี่ยวันเกิดลูกอะ
พ่อชอบเปล่า KFC
ทีเนี้ยวันเกิดแบงค์เนี่ยแบงค์อาจจะซื้อ KFC มาให้กิน
โอเค
นะแล้วก็ จะไหว้แม่กับพ่อนั่นแหละก็ขอให้นะฮะพ่อกับแม่มีความสุขมากๆแล้วก็
อืม
นะฮะขอบคุณทุกๆเรื่องนะที่สนับสนุนแบงค์นะครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวแบงค์นะครับก็ขอให้ รักกันด้วยนานๆแล้วก็รักแบงค์นานๆแล้วก็
รักเปล่า
ก็ลองดูใน story ดิ
คือพูดไม่ถูกเพราะว่าไม่อยากพูดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวร้องไห้นะครับก็มีความซาบซึ้งใจอยู่แล้วนะครับ
เออ โอเค ใช่ใช่ใช่ แม่ก็รักลูกมาก
ให้
นะ
กอดหน่อยกอดหน่อย
เออก็ให้ลูก
กอดกอดกอด
ให้ลูก แข็งแรงแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็ทำงาน
กอดกอด กอดแล้วก็
ค่ะ
ได้เนาะ
แบงค์กดตังมาตอนหนึ่งเป็นกดตัง
ตังมา
300อันนี้เป็นของ
กดมาทำไม300
ขวัญวันเกิด
อ๋อ
ของขวัญวันเกิดที่คือมีน้อยให้น้อยมีมากให้มากนะนี่ก็เป็นมอบให้กับพ่อกับแม่นะครับ
โอเค เท่าไหร่
ใช่
ถาม
นะ ใช่แล้วก็ KFC
ไม่พอค่าข้าวไก่พ่อเลย
ใช่อันนี้ KFC
พ่อบอกว่าไม่พอค่าข้าวไก่
KFC นะตอนนี้ก็มีมาดูเนี่ยมันมีอันนี้เห็นไหมก็เห็นไหมอันนี้ทัดไข่นะ ทัดไข่นี่ก็ทัดไข่นะดูเห็นไหมทัดไข่ก็คือ
อ๋อ
อันนี้มันหวานเวลาพ่อกับแม่กินจะได้มีความหวานสดชื่นด้วยกัน
โอเค โรแมนติกมากเลยค่ะหวาน
นะครับ แล้วก็นะอันนี้เป็น
ให้พ่อ
แล้วหวานล้นหรือเปล่า
อ่ะ
ใช่อันนี้อ่ะ KFC แม่ นะครับ
โอเคพ่อแม่ก็ให้พรให้ลูกเจริญเจริญมีความไป
KFC มาอีกแล้ว KFC มาอีกแล้ว
ไปพ่อ
เฮ้ย
พ่อ
KFC มาอีกแล้ว อะไร
KFC นั่นเอาไป
มีแต่กล่องเนี่ย
นั่นเอาไป
อ๋อ
โอ้ลูกเอ้
อ้าว
ยโอ
เฮ้ย้มายังไงเนี่ยวะ
300,000โอ้ย300,000จริงนะเนี่ย
นะครับก็วันเกิดปีนี้นะครับแบงก์ก็
ชื่นใจ
โอ้
ไม่รู้จะให้อะไรก็
ยโอ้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 ย
นอกจากตังค์นะครับก็ อาจจะให้ไม่ได้เยอะนะครับก็เป็น
300,300
300,300 บาทนะครับที่ให้กับพ่อกับแม่ในวันเกิดปีนี้ครับแล้วก็ปีหน้าแบงก์ก็คาดหวังว่าแบงก์จะเซอร์ไพรส์แม่อีกนะครับโดยที่แม่ไม่รู้นะฮะบอกไว้ก่อนไม่รู้นะโอเค
300 บาท ได้ ขอบใจนะให้ลูกได้มา 30 ล้าน
<laughs> นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับก็นะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังเดินตามฝันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับผมเมื่อไหร่ที่เราให้นะครับเงินพ่อแม่นะครับผมเชื่อได้เลยนะครับว่าเงินจะกลับมาหาเราร้อยเท่าพันเท่าแน่นอนนะครับติดตาม Bankr trader2023 ด้วยนะครับบ๊ายบาย
พ่อไป300แม่ไป300,000